สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะแป้งขนมไข่เต่าครับ
เต็มหม้อนึ่งเลยนะครับเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแอสกามาปั้นไข่เต่านะครับ
ครับมาเลยมาเลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะกระทอดขนมไข่เต่าเต่าครับ
ขอสูมาเตอร์ครับกะ
เอามาดูครับตรงนี้ครับ
สะอื้นแหละลูกเลย
ที่เกับบอกว่า
ระวังมันไหม้นะครับเนอะก้นมัน ต้องเอาหอมอันหนึ่งหนวดมันตัวนะครับลูก หนวดมัน หมุนมัน นั่นนะครับ จะได้กินก่อนนะนี่ขนมไข่เต่าเปิ่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
ไอ้กากำลังเนี่ยอย่างอยู่ครับ
มามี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 หนึ่งปองหนึ่งปองหนึ่งปอง
มันป้องแล้วล่ะลูกเลย
แม่อ่านกับ
แม่นครับ
จอ